สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์วันนี้ จะมาคุยกันเรื่องของธาตุอาหารพืชนะครับ เนื่องจากว่า ผมเชื่อว่าเกษตรกรหลายท่านเองเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องการให้ธาตุอาหารพืช เลยทำให้ไม่มั่นใจว่าการทำอินทรีย์เนี่ยจะสามารถไปรอดได้อย่างไร เนื่องจากว่าการทำอินทรีย์เราไม่ทราบว่าตัวไหนมีธาตุอาหารอย่างไร ก่อนอื่นผมเล่า เรื่องของหลักๆให้ฟังก่อน ก็คือธาตุอาหารพืชเองเนี่ยมีทั้งหมดนะครับ17ธาตุ17ธาตุที่จำเป็นที่สุดนะครับ ต้องไม่ขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง 3 อย่างแรกเนี่ยที่ได้ก็คือได้จากความชื้นก็คือไฮโดรเจนนะครับได้จากน้ำ ออกซิเจนได้จากอากาศคาร์บอนไดออกไซด์ได้จากอากาศนะครับ และ ธาตุอาหารที่ได้จากทางรากหรือทางใบอีก 3 ชนิดก็คือ ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมธาตุหลักมีอยู่3ชนิดก็คือ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมที่เราเคยได้ยินใน สมัยที่เราเป็นเด็กนะผมก็จำได้ท่องจำขึ้นใจเลยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ NPK แล้วก็ธาตุรอง ก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน3อย่างนะครับธาตุเสริมก็จะมีอีก 8 นะครับก็จะมีเหล็กทองแดงสังกะสีแมงกานีสโมลิบดีนัมนิกเกิลคลอรีนโบรอนนะครับ บนใบไม้ที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ ถ้าขาดธาตุใดธาตุหนึ่งหรือ ปราศจากแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเจริญเติบโตให้ผลผลิตได้อย่างแน่นอน ถ้าเกิดขาดธาตุอาหารเขาจะแสดงอาการนะครับเพื่อจะไม่โกหกเขาจะแสดงอาการทันทีว่า ตอนนี้เขาขาดธาตุตรงนี้แล้วส่วนในดินแต่ละพื้นที่มักจะขาดธาตุอะไรนะครับผมขออนุญาตเล่าให้ฟังตรงนี้เลยว่ามักจะขาดธาตุหลักนะครับก็คือไนโตรเจนนั่นเอง ไนโตรเจนเนี่ยพืชต้องการ เยอะสุดมากสุดนะครับเพราะฉะนั้นในดินก็เลยจะขาดไนโตรเจน ทำไมถึงขาดไนโตรเจนไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารที่ เวลาที่ อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาจะอยู่ไม่นานนะครับเช่นสมมติมีไนโตรเจนจาก ใบไม้นะครับใบหญ้าอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> มีไนโตรเจนสูงนะครับสีเขียวแบบนี้ แล้ว ผมเด็ดออกมานะครับ ก็จะ ผ่านไปแค่วันเดียวมีโดนแดดปุ๊บไนโตรเจนก็จะระเหยขึ้นไปบนอากาศ ก็จะเหลือทิ้งไว้เยอะหน่อยก็จะเป็นฟอสฟอรัสนะครับจะเป็นเริ่มเป็นสีน้ำตาลละนะครับ พอเป็นสีน้ำตาลโดนไฟไหม้นะครับเป็นสีดำเนี่ย ก็จะกลายเป็นโพแทสเซียมแล้วคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วธาตุทุกธาตุก็จะอยู่ในนี้แหละแต่มีขบวนการก็คือ สามารถจะ เปลี่ยนหรือจะอยู่คงที่ ก็แล้วแต่คุณสมบัติของธาตุนั้นๆนะครับ เดี๋ยว มาดูว่า อินทรีย์การทำอินทรีย์เนี่ยมันจะได้ธาตุอาหารพวกนี้มาจากที่ไหนบ้างอันดับแรกก็คือนี่แหละอย่างที่บอกคือ พืช ต่างๆหรือแม้กระทั่งหญ้าวัชพืชต่างๆเนี่ยมีธาตุอาหารอยู่ครบหมดเลย เราไม่จำเป็นต้องใช้มูลสัตว์นะครับคุณผู้ชมในการทำปุ๋ยหมักหรือทำน้ำหมักไม่จำเป็นต้องใช้มูลสัตว์นะครับ แนะนำว่าพืชหรือเศษวัชพืชเนี่ยที่สดๆเนี่ย มีธาตุอาหารเยอะกว่ามูลสัตว์นะครับ คือตัด ทำมานำมาย่อยแล้วก็จะได้ธาตุอาหารที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ปลูกพืชปลูกผักก็จะได้ต้นที่ใหญ่สมบูรณ์เพราะว่ามีความอุดมด้วยธาตุอาหารนั่นเองส่วนมูลสัตว์เนี่ย ใส่แล้วงามไหมก็พอได้แต่ สัตว์ได้นำสารอาหารบางส่วนนะครับผมใช้คำว่าบางส่วน ไป เลี้ยงร่างกายของสัตว์แล้วเรียบร้อยถ่ายมูลออกมาก็จะมีกากใยเหลืออยู่อาจจะไม่ถึง 50% ด้วยนะครับแต่ส่วนอย่างเงี้ยคือ 100% คุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเห็นหญ้าเห็นวัชพืชอย่าคิดว่าเป็นศัตรูนะครับนำมาเป็น ปุ๋ยนะครับนำมาเป็นธาตุอาหารพืชให้เราได้เลยแค่ตัดนะครับกวาดมากองรวมกันแล้วใช้จุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นจาวปลวกหรือแม้กระทั่งจุลินทรีย์สายพันธุ์ใหม่ที่ผมกำลังทดลองอยู่เนี่ยจะใช้คำว่า โอ้โหย่อยได้เร็วมากนะครับคุณผู้ชมเพียงเดือนเดียว เดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปในวิธีการทำ พวกวัชพืชหรือเศษหญ้าต่างๆให้เป็นปุ๋ยนะครับ บอกไว้ก่อน นี่คือจุดประสงค์หลักของคลิปนี้ว่าจะทำให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าทำอย่างไรจะปลูกพืชให้งามก็คือเราเข้าใจเรื่องธาตุอาหาร เมื่อไหร่เราจะปลูกอะไรก็งามได้อย่างแน่นอน ส่วน ที่ผมเคยสอน ที่นอกจากได้จากระบบรากก็คือเป็น ตรงนี้แล้วเป็นพืชเป็นวัชพืชเป็นเศษหญ้าอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมี ธาตุอาหารที่ได้เยอะมากๆกับพวกเนื้อสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศษกุ้งเศษปลาเศษหอย อะไรต่างๆนะครับเศษเนื้อต่างๆที่เราไม่ได้ซื้อหามากมายหรือซื้อหาแต่ราคาไม่สูงนะครับสามารถนำเอามาหมัก ถ้าเป็นสูตรดั้งเดิมเนี่ย หมักแบบมีกากน้ำตาลหรือ EM หรือ สูตรต่างๆเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ1ปีเป็นอย่างน้อยในการคายธาตุอาหารให้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยผม รู้สึกว่าตัวเองค้นพบในสิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่คัดสายพันธุ์มา สามารถย่อยเนื้อสัตว์หรือพวกปลาให้เหลือแต่ก้างได้ภายใน10วันเลยนะครับแล้วคายธาตุอาหารออกมาเยอะมากนะครับวัดค่า EC แล้วเยอะมากแต่ว่าต้องรอพิสูจน์ในการใช้กับพืชแบบ เป็นรูปธรรมแล้วก็จะนำไป ผมคิดว่าจะนำไปตรวจวิเคราะห์นะครับว่ามันจะมีจุลินทรีย์ตัวไหนบ้างแล้วก็ สามารถจะคายธาตุอาหารได้ประมาณไหนแล้วจะเอาข้อมูลตรงนี้ มาเปิดเผยให้ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังกันว่า เราโชคดีไหมที่เรามีจุลินทรีย์ตัวนี้ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์อยู่ นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราไม่เป็นน้ำเต็มแก้วคือเปิดรับความรู้ใหม่ๆได้เราก็สามารถจะพัฒนาต่อยอดไปได้อีกต่อไปไม่จำเป็นต้องรอเป็นปี แล้วก็ปุ๋ยหมักไม่จำเป็นต้องหมักเป็นเดือนๆนะครับอาจจะแค่15วันก็เป็นไปได้ก็สามารถจะทำได้นะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศในแปลง ฟักทองตอนนี้มีกี่สายพันธุ์น้องเหม่ง3สายพันธุ์นะครับมี butternut แล้วก็ butternut อยู่ด้านนี้เนาะ
อันนี้ครับ
butternut แต่ว่าประสบปัญหานะครับเพลี้ย
เพีย เพีย
อันนี้เห็น ดำๆคราบๆอย่างเงี้ยก็คือเพลี้ยอยู่ใต้ใบนะค่อนข้างเยอะนะครับ
คือฉีดเมทาไลเซียมก็แต่โคน
เมทาลิเซียมบิวเรียก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับจริงๆมดเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
ก็เป็น butternut นะครับแล้วก็มี honey nut ตรงนี้แล้วก็
อันนี้นัดที่ผมชอบมากเลย
หวานเนาะ
ใช่แล้วดูเหมือนมันดกอ่ะเหมือนมันติดดกนะ
ครับ แล้วก็ หอมใบเตย8ริ้วด้านโน้น
ไม่เคย
ที่ให้คุณผู้ชมดูไม่ได้อยากจะเปลี่ยนหัวข้อแต่อยากจะบอกว่าถ้า เราไม่เข้าใจเรื่องการ ให้ธาตุอาหารพืชแล้วเราไม่สามารถจะปลูกพืชได้ผลผลิตที่ดีแบบนี้ แม้กระทั่งเราปลูกใน ถุงนะครับถุงปลูกซึ่ง ถูกจำกัดรากอยู่ตรงนี้ก็จะมีมูลไก่ไข่หมักอัดเม็ดคือไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะมากมายสำหรับต้นทุนแล้วไม่ได้สูงมากแต่ว่าสามารถจะให้ผลผลิตสมมติว่า1ต้นมีต้นทุนในการใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักอะไรเงี้ยอยู่ที่ประมาณ20 บาทสมมุตินะครับ แล้วผลผลิตเรา1ต้นเนี่ยอาจจะได้ประมาณสัก กิโลกว่าๆนะครับเราสามารถจะขายผลผลิตได้กิโลกรัมละ80หรือ100 บาทมีค่าส่วนต่างค่ากำไรอยู่ค่อนข้างจะเยอะ นี่คือข้อดีของความรู้ที่เรามีถ้าเกิดว่า เราเองนะครับ ยังใช้ปุ๋ยเคมีอยู่1ต้นทุนก็สูง2นะครับ ถ้าเกิดบริษัทนั้นเจ๊งหรือไม่มีผลผลิตไม่มีปุ๋ยมาขายให้เรา เราก็จะไม่สามารถปลูกพืชได้อันนี้เราสามารถจะ adapt ได้หมดเลยว่าจะเป็นการใช้น้ำหมักปลาใช้ปุ๋ยมูลไก่ไข่หมักอัดเม็ดหรือแม้กระทั่งสูตรปุ๋ยที่เราสอนเองถูกไหมครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีไปมากกว่านี้เป็นคลิปที่มา เล่าเรื่องของ ธาตุอาหารของพืชแล้วก็ความจำเป็นในการที่พืชจะต้องได้รับธาตุอาหารแล้วก็จะทำให้พืชงามนะครับ ก่อนจากกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆออกสู่พี่น้อง เกษตรกรทั่วไปด้วยนะครับลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ